บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์สามสิ่งที่ลงทุนในนั้นแล้วไม่มีทางขาดทุนเป็นอันขาด สิ่งแรกก็คือ การซอดะกอฮ์ การซอดะกอฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า มานะกอซอมาลุนมินซอดะกอฮ์ ทรัพย์ที่เราได้ซอดะกอฮ์หรือบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไป ไม่บกพร่อง ไม่ขาดทุนอย่างแน่นอน ในทางตรงกันข้าม มันจะนำมาซึ่งการเพิ่มพูน หรือว่างอกเงยแต่ว่าเคล็ดลับของการซอดะกอฮ์หรือการบริจาคเนี่ยมันอยู่ที่ว่าอะไรอยู่ที่ หัวใจของเรา ไม่ใช่ว่าบริจาค ในสภาพที่เราไม่ชอบในสภาพที่เรารู้สึกไม่ดี แต่ให้บริจาคในสภาพที่เต็มใจอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะอันตะซัดดะกูค็อยรุลละกุม และการบริจาคนั้นมันดีสำหรับพวกเจ้าอินกุนตุมตะละมูนหากพวกเจ้ารู้ หรืออีกอายะหนึ่งที่เราบอกว่า ยัมฮะกุลลอฮุรริบา วะยุรบิสซอดะกอต อัลลอฮ์จะลบความจำเริญของริบาดอกเบี้ยออกไปดอกเบี้ยที่เราฝากเงินหรือให้คนยืมเงินแล้วก็คิดดอกเบี้ยจากเงินต้นนั้นเนี่ยเราคิดว่ามันคือการเพิ่มพูน แต่เราบอกว่าอัลลอฮ์จะลบดอกเบี้ยไม่ให้มีความจำเริญ วะยุรบิสซอดะกอตขณะที่พระองค์จะเพิ่มพูน ให้กับการทำทาน การทำซอดะกอฮ์แต่ที่จะได้รับเพิ่มพูนอย่างไรมันต้องซอดะกอฮ์หรือบริจาคแล้วรู้สึกว่ามันไม่บกพร่อง รู้สึกด้วยความจริงใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นการที่จะให้ ออกไปอัมฟิกอุมฟิกอะไรกับหะดีษกุดซีที่อัลลอฮ์สัญญาว่า จงบริจาคเถิดจงให้ออกไปเถิดแล้วข้าจะให้เจ้ากลับ อันนี้คือข้อแรกถ้าเราลงทุนกับสิ่งนี้กับซอดะกอฮ์แล้ว นะฮะไม่มีทางขาดทุนอย่างแน่นอนแต่ลงทุนแบบไหนด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่ทำไปด้วยความฝืนใจแบบนี้มันก็ไม่เกิดประสิทธิผลจากการทำซอดะกอฮ์นั่นเอง ข้อที่สอง สิ่งที่เราลงทุนแล้วไม่ขาดทุนแน่นอนคือลงทุนในความรู้ ความรู้ในการทำธุรกิจ ความรู้ในการลงทุนความรู้ต่างๆที่จะช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตของเราให้ดีขึ้นคือหลายครั้งเนี่ยเราจ้องที่จะลงทุนเรื่องของเงินต้องการจะได้เงินกลับมาอย่างเดียวมันไม่ผิด แต่ว่าสิ่งที่มันจะยั่งยืนเนี่ยเขาเรียกว่าลงทุนในความรู้หรือลงทุนในตัวเองที่จะพัฒนาศักยภาพของเราความรู้ความสามารถต่างๆของเรามันจะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากการที่เราเอาใจใส่เช่นหนังสือ ใช่ไหมฮะซื้อหนังสือแล้วเอามาอ่านหรือว่า พี่น้องฟังคลิปทาง YouTube แบบฟรีๆมีข้อมูลคอนเทนต์ต่างๆมากมายในช่วยในการพัฒนาตนเอง เรื่องของธุรกิจก็กล่าวก็มีมากมายหรือลงทุนอย่างคอร์สอบรมต่างๆที่ผมทำมาผมเองก็ศึกษาพวก สิ่งเหล่านี้ด้วยนะศึกษาทั้งจากการอ่านจาก take course อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มีหลักการจากอัลกุรอานจากสุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาปรับใช้ในธุรกิจของตัวเอง แล้วก็ผมก็มีคอร์สที่สอน เกี่ยวกับการทำธุรกิจ SME ต้อง EMS เนี่ยชื่อคอร์สหนึ่งหรือว่ารวยด้วยซะกาตหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยการลงทุนในสิ่งเหล่านี้ผมพบนะซึ่งผมศึกษามาเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจการเงินต่างๆเนี่ย8ปีตั้งแต่ปี58ตอนนี้ปีอัลฮัมดุลิลละห์ปี66แล้วมันก็รวมๆ8ปีแล้วเนี่ย ไม่พบเลยคือผมลงทุนไปน่าจะเป็นหลักหลายล้านน่ะที่ลงทุนกับความรู้ไปแต่ สิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยมันคุณค่ามหาศาลมากและมันอยู่ติดตัวเราไปตลอดดังนั้นสิ่งที่2ที่เราควรจะลงทุน นะฮะและมันไม่ขาดทุนอย่างแน่นอนและหลายคน มองข้ามหรือไม่เอาใจใส่ในเรื่องนี้คือการลงทุนอะไรฮะการลงทุนใน ตัวเองหรือลงทุนในความรู้ไม่มีทางขาดทุนและสิ่งที่3ที่ลงทุนไม่มีทางขาดทุนก็คือ การให้เวลากับอัลกุรอาน จริงๆแล้วกุรอานก็เป็นความรู้แต่ผมแยกมาเป็นข้อต่างหากเนื่องจากกุรอานนี่คือมันมากกว่า ความรู้ทั่วๆไปใดๆที่ถูกรวมเอาไว้ในโลกนี้ที่มนุษย์จะค้นหาค้นพบเพราะกุรอานเป็นฟะอะลามูอันนะมาอุนซิลบิอิลมิลลาห์ เป็นความรู้ของอัลลอฮ์ที่ถูกประทานลงมาให้มนุษย์ใช้ในการดำเนินชีวิตและกุรอานมีศาสตร์ทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ในการดำเนินชีวิตดังนั้นเนื้อหาต่างๆคอร์สอบรมต่างๆที่ผมได้ทำมาในหลายคอร์สด้วยกันนะ จะมีหลักเกณฑ์หลักการจากอัลกุรอานจะเป็นคอร์สด้านการเงินส่วนบุคคลด้านการทำธุรกิจเกี่ยวกับการลงทุนหรือคอร์สพัฒนาตนเองด้านการบริหารเวลาหรืออะไรต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่มีหลักการจากอัลกุรอานสามารถ support ได้ทั้งสิ้นดังนั้นนี่คือความรู้ด้าน อัลกุรอานถ้าเราลงทุนอยู่ใกล้ชิดกับอัลกุรอานหรือแม้แต่อ่านกุรอานโดยที่ไม่รู้ความหมายฟังกุรอานโดยอาจจะไม่รู้ความหมายก็ถือว่า เป็นการลงทุนที่ไม่มีทางขาดทุนอย่างแน่นอน3สิ่งนี้ผมอยากจะให้ พี่น้องที่ติดตามเพจ Baan Muslim นะลงทุนใน3สิ่งนี้เนี่ยตลอดไม่ว่าจะเป็นซอดาเกาะห์ บริจาคในทางของอัลลอฮ์จะเป็นการลงทุนในความรู้พัฒนาตนเองในด้านต่างๆแล้วก็การลงทุนในอัลกุรอานก็คือการให้เวลากับอัลกุรอานในด้านใดก็ตามโดยเฉพาะการอ่านและศึกษาแบบใคร่ครวญใครชอบเนื้อหาแบบนี้พี่น้องช่วยพิมพ์มาหน่อยว่าชอบเดี๋ยวผมจะได้รังสรรค์เนื้อหาแบบนี้มาให้กับพี่น้องเรื่อยๆครับอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์